เนี่ยเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาถ่ายดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกบัวที่สวยนะคะ ที่สวนสวน
สวยไหมคะ
โอเวโนะนะคะ สวยไหมคะ แต่ก็สวยสู้เมืองไทยไม่ได้หรอกนะคะ วันนี้เราไปไหว้พระพุทธเมตตามาค่ะจากไซตามะเคนนะคะ ขากลับมาก็เลยลงที่สวนอุเอโนะนี่แหละค่ะ มาถ่ายเอาดอกบัวของพระพุทธเจ้านะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ที่เมืองไทยอาจจะไม่สำคัญนะคะ ที่นี่สำคัญสำหรับเรามากเลยนะคะ สวยรู้สึกว่าเราก็มีปิติยินดีที่ได้เห็นดอกไม้ผู้หญิงกับดอกไม้ก็คู่กันอยู่แล้วนะคะ บ้านเราก็เอาไว้บูชาพระเสมอนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใช้บูชาพระก็ <laughs> นี่ค่ะ คือคนญี่ปุ่นก็เดินมาเที่ยวสวนกันนะคะ
คนญี่ปุ่นสนใจ
มีคนสนใจกันเยอะนะคะ นะ ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็สวนสวนคือนี้อูเอโนะนะคะ
เวโนะสวยมาก
อูเอโนะแพ็คนะคะนี่นะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ
สวนดอกบัว ดอกบัว
สวนดอกบัวเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ป้ายนะคะ
บาน
ใครที่ชอบดอกไม้ที่อยู่ในญี่ปุ่นนานๆ และชอบดอกไม้ก็มาที่นี่นะคะ บานหน้านี้นะคะ ค่ะ
สถานที่
ค่ะ ดูนะคะ สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูสถานที่แล้ว ค่ะ มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ เราก็มาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ข้างในนี้นะคะ วันนี้ก็เคลียร์งานนิดหน่อยค่ะ ปิดร้าน แล้วก็มาเที่ยวชมสวนชมเนาะ แล้วก็ไปไหว้พระพุทธเมตตามานะคะ คือพระพุทธเมตตานี่เราเข้าเราบูชามาเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ที่ทำได้หยกจากประเทศแคนาดานะ อ่า คน
指さすとかさ、なんか
ออสเตรเลียนะคะ นำไปแกะเป็นปรางพระพุทธเมตตานะคะ ตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่ไซตามะเคนนะคะ เหลือเวลาอีกสองวันนะคะ วันที่สามกับวันที่สี่สำหรับมิยาเคนมิยางิเคนคงไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเลิกล้มกระทันหันนะคะ เพราะว่าคนคนเจ้าของหยกคนนี้ที่อยู่ออสเตรเลียได้เลิกล้มงานโดยกระทันหันนะคะ ไม่ทราบสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่กราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธเมตตานะคะ ก็ไปได้ในวันที่สามกับวันที่สี่นะคะ ที่จังหวัดไซตามะเคนนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะไปจริงๆเลยที่องค์ที่แท้จริงก็คืออยู่ที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธคยานะคะ ที่ต้น อ่าใต้ต้นพระมหาเจดีย์นะคะ ที่เมืองพุทธคยานะคะ สุเองก็ได้ไปมาแล้วนะคะ ที่นั่นนะคะ แต่ก็ไปลำบากหน่อย คือที่นี่เนี่ยท่านได้เวียนมาหาเราแล้ว เราก็ได้ไปกราบสักการะมาแล้ว ตั้งแต่วัดโซจิจิเลยนะคะ จนไปถึงไซตามะนะคะ ว่าจะไปถึง มิยากิเอ็นเราก็ไม่ได้ไป แล้ววันนี้เราก็ได้ลงมาที่สวนสัตว์เวโนะนะคะ ครั้งนั้นเรามาว่าไปเที่ยวอีกด้านหนึ่งคือประตูหน้าจะมีหมีแพนด้าอยู่นะคะ แล้วก็จะมีสวนสัตว์ แต่ด้านหลังนี่จะเป็นบึงนะคะ ที่มีดอกบัวบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วใครชมวิดีโอม้วนนี้และได้มาเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้กำลังเปิดวีซ่าให้นะคะ ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ มาเที่ยวกันก็ขอให้มีความสุขนะคะ ข้างๆสองต้นไม้นี้ก็คือต้นซากุระนะคะ แต่ไม่ได้บานก็จะบานตอนเดือนสี่นะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปไปดูก่อนนะคะ และที่นี่ก็ไม่มีการปิดนะคะ ก็เข้าได้ตลอดเวลาค่ะ ถ้าใครอยากจะมาที่นี่ก็มานะคะพักผ่อนร่างกาย ใครที่ซีเรียสเรื่องงานทำงานมาก ก็มาเดินเที่ยวสวนอุเอโนะนี่ได้นะคะ ดูนะคะข้างนอกดูบรรยากาศข้างนอก ตอนนี้อากาศก็เริ่มรู้สึกว่าจะเย็นลงแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้อยู่ข้างในนี้ก็เริ่มมีลมพัดเย็นดีนะคะ ตอนนี้ช่างภาพเราก็พยายามถ่ายบริเวณใกล้ๆที่สุดเลยนะคะ คือเป็นช่างภาพฝีมือ อ่าเขาเรียกว่าสมัครเล่นแต่ก็ถ่ายได้ดีมากนะคะ
สมัครเล่น
ถ้าคนไทยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวที่ญี่ปุ่นมีความสนุก แล้วก็หาแต่สิ่งดีๆกลับไปที่บ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ